มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ครูลูกกอล์ฟและโทนี่ คุยอะไรกันในโพสต์เป็นกลาง สืบเนื่องจากโทนี่รากแก่นออกมาโพสต์ ภาพของทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์พร้อมกับบอกว่าผมอยากเห็นนายกคนใหม่ ท่ามกลางพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงแล้วก็แฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ถล่มทลายนะคะ ในโพสต์ก็คือบอกว่าผมบอกเลยว่าผมไม่ได้เป็นฝ่ายไหนทั้งนั้น และผมเชื่อว่าความหลากหลายในสังคมมันมี ผมสังเกตเห็นมานานละ หลังๆสังคมไทยชอบตัดสินคนให้เป็นแค่สองอย่าง ไม่สามกีบก็สลิ่ม แต่ผมอยู่ฝ่ายธรรมชาติอะมีกลุ่มไหม ทำไมต้องมาจำกัดให้เราต้องเลือกฝ่ายไหนล่ะ ประชาธิปไตยต้องมองเข้าไปในป่าแล้วคุณจะรู้ว่าความหลากหลายมันคือทางรอด พวกเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ใช้ออกซิเจนหายใจ ต้องกินน้ำสะอาด ต้องพึ่งพาธรรมชาติ เราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาตินี้ และถ้าพวกเราจะมีความหลากหลายก็น่าจะเป็นสิ่งที่ปกติ ผมเป็นคนหนึ่งที่มีคำถามเกี่ยวกับระบบทุนนิยม ว่ามัน work จริงๆหรอ มันใช่สิ่งที่ส่งผลดีให้กับสังคม ให้กับประเทศ ให้กับโลกจริงๆหรือ ว่ากันง่ายๆเลย ระบบทุนนิยมสนับสนุนการได้กำไรสูงสุด แล้วงี้คนที่ได้ผลประโยชน์จากระบบนี้คือใคร ผมมองว่าไม่มีนะ มีแต่ทรัพยากรธรรมชาติที่ร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ เพราะมีแต่คนที่อยากจะมี เพราะอยากจะเอาอย่างเดียวโดยไม่สนถึงรายละเอียดของผลเสียที่ตามมา แล้วสุดท้ายผลกระทบก็มาตกที่เราทุกคน อาจจะกระทบกับคนที่ได้โอกาสมากกว่า แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็กระทบหมดทั้งระบบ แล้วการปกครองคนด้วยระบบนี้ก็คือ แบบเราจะเชื่อใจใครได้ไง เขาเข้าไปแล้วเขาจะไม่คิดกอบโกยผลประโยชน์ เขาจะไม่ถูกครอบงำด้วยอำนาจ คนรอบข้างเขายังรักษาอุดมการณ์ ลองคิดดูว่าถ้าเราเข้าไปตรงจุดนั้น เราจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อให้ระบบนี้มันดำเนินไปได้อย่างไม่ผิดเพี้ยน มันคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เราจะเชื่อใจใครได้ ตอนนี้ผมมองเห็นระบบที่มีกำลังไปสู่ทางตัน เหมือนต้นไม้ใหญ่ห้าร้อยปี ที่ดูเหมือนจะมีร่มเงาให้คนจำนวนมากได้พักพิง แต่รากมันโคตรเน่า และในไม่ช้ามันก็จะไม่สามารถผลิตใบได้แล้ว ได้แค่รอวันที่รากมันยึดลำต้นไม่ไหว เผยความจริงว่าไอ้ที่เรานึกว่านี่แหละคือที่พักพิง ดูแข็งแรงและมีประสิทธิภาพมันกำลังจะตาย แต่ถ้ามันไม่ตายคนที่ต้องพึ่งพามันอาจจะตายแทน ในระหว่างที่เราพึ่งพาตัวเองไม่ได้และยังต้องรอต้นไม้รากเน่าต้นนี้ เราคงต้องหวังพึ่งพลังคนที่มีระบบความคิดที่ไม่มุ่งหวังจะเอาแต่ผลกำไร คนที่เริ่มเห็นคุณค่าของการช่วยเหลือกัน แบ่งทรัพยากรกัน ไม่จำเป็นต้องกอบโกย ไว้แต่เพียงผู้เดียวหรือว่าพวกพ้อง คนที่มองเห็นถึงความสำคัญของการอยู่รอดร่วมกันอย่างยั่งยืน และที่สำคัญคนที่มุ่งมั่นตั้งใจ และอยู่ในภาวะที่มีอำนาจเปลี่ยนแปลงให้มันเกิดขึ้นได้จริง ผมติดตามคุณทิมมาสักพักแล้ว ผมอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงครับ ผมยังอยากหวังในระบบนี้ เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้น ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่เพราะว่าระบบอย่างเดียว แต่เพราะ user ด้วย ล่าสุดนะคะ ลูกกอล์ฟออกมาคอมเมนต์ใต้โพสต์แล้วนะคะว่า พี่โทนี่ที่เคารพ มีหลายประเด็นที่น้องอยากจะคุยด้วย ไว้ว่างๆค่อยคุยกัน แต่ประโยคที่บอกว่าในระบบของทุนนิยมแบบนี้ ใครได้ประโยชน์น้องขอตอบ กลุ่มนายทุนแล้วก็กลุ่มคนชั้นบนๆที่ร่ำรวย โดยไม่เคยเอาต้นทุนทางสิ่งแวดล้อมเข้าไปคิดในการทำธุรกิจ แต่อย่างที่พี่บอกนะคะ มันกระทบทุกคนโดยเฉพาะกลุ่มคนข้างล่าง ทั้งที่พวกเขาอาจจะใช้ทรัพยากรทั้งชีวิตของโลกใบนี้น้อยกว่า กลุ่มคนข้างบนด้วยซ้ำ พอระบบมันพัง เชื่อไหมพี่ คนข้างบนก็รอดอยู่ดี ยังมีอีกหลายเรื่องไว้ค่อยคุยกันนะพี่ ต่อมานะคะ โทนี่ก็ตอบกลับว่าครับ เราก็ติดตามขบวนการความคิดของลูกกอล์ฟอยู่ครับ ชื่นชมแล้วก็เห็นด้วย เราอาจจะสื่อสารผิดไป แต่เราอยากได้สิ่งเดียวกันก็คือ ประชาธิปไตยเหมือนกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ